วันนี้มีเชฟมีเงินจะทำโรตีสายไหมนะคะ เอ้ย อ่าเตรียมอุปกรณ์ล้างมือหรือยังอ่ะ ล้างแล้วใช่ไหมเออ อ่าทีนี้ทำเลย เดี๋ยวสิลูกเชฟมีเงินกำลังทำอยู่ ติดมือ มีเงินลองกินหรือยังสายไหมอร่อยไหมลูก นี่ไง เชฟขมักเขม้นมากเลยนะคะ
มาดูก่อนนะ อ่ะ ให้มามาดูก่อน
อันนี้เหรอที่มีเงินทำใช่ไหมลูก ให้มีเงินเก่งอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โหพี่มีเงินเก่งมากเลยดูสิคะ อ๋อสายไหมเองด้วย โอ้ไปให้พรกินเลยนะ พรชอบมากเลยสายไหมเนี่ย ไปเลยทำเสร็จแล้ว โอเค เอาเชฟทำเสร็จแล้วเอา
เชฟป้า